มื้อนี้มีเห็ดปวก มีเห็ดปวก มีไอ้แมงจีหล่อ จิโปม นางจักจั่น ตัวต่อ กองละ 100 ไปเลยบ่ กองละ 100 หมดเลย 100 บาท ซุอย่างซุแนว ต่อเราให้หลายหลาย
บนน่ะเขาสิแจ้งอีกเทื่อนึงอยู่ เพราะว่ามันบ่มีปัญหา
มีหอยโข่งอยู่บ่ หอยโข่ง โอ้ นี่หอยโข่งไปไสแล้ว หาอ้ายผู้เพิ่นสิซื้อก่อน วนอยู่ทางใน อันนี้หอยหอมพี่น้อง หอยหอม หอยหอม หอมหอย แมงจีหล่อ นี่ล่ะอาหารป่า วันนี้ผมอยู่ตลาดพรเพชรครับ อุ้ย
เห็นมาลาดแล้วอำนาจ
ยะเลียรอ อันนี้เขาเอิ้นว่าต่อหลุมคือต่อหัวเสือ
แม่นค่ะ มันมีต่อหลุมกับต่ออันหัวเสือ
หัวเสือก็มี ตัวใหญ่ๆ จังซี่เป็นต่อหัวเสือนี่เนาะนี่
แม่น พวกนี้หัวเสือ อันนี้ต่อหลุม
สุดยอดเลยครับ แม่ขายแนวจังได๋ ขายเป็นฮังหรือขายเป็นโล
แม่นจ้ะ เป็นโล สั่งเบิ่งว่าได้จักขีดจักขีด
โลละประมาณเท่าไหร่
โลละ 600
โลละ 600 บาทครับ โอ้ พอฟังอยู่ เบิ่งติล่ะ กระรึบกระรึบ
เอาไปใช้แล้วเมื่อกี้นี่ยังยองมันอยู่
เดี๋ยวพาเราเบิ่งอาหารป่าจักหน่อยก่อน หวายก็มี 100 เดียว บอกให้พร้อม ซื้อไปแกง ซื้อไปอ่อม เอ้า มื้อนี้คือซ่างมีเห็ดแท้เนาะบัดนี้ คือซ่างมีเห็ดนำแท้นี่ ล้างให้แล้วเรียบร้อย เห็ดไข่บ่แนวนี่ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดรวมครับ จานละ 50 บาท โอ้โห พอซื้ออยู่พี่น้อง เราไปสมเรา ขวดละ 20 <laughs> นี่ผมพาเราเบิ่งจักหน่อยก่อน อ้าว เห็ดออกอีกแล้ว จานละ 50 เห็ดรวม เห็ดตะไคร้แม่นบ่แม่ค้า เห็ดตะไคร้เนาะ ดอกน้อย ดอกใหญ่ จะเห็นแล้วบ่หอยโข่งเจ้า
ฮะ
หอยโข่ง
ยัง
ผู้เด้หอยโข่งอยู่บ่
เขาล้างให้เรียบร้อย
50 บาท ซื้อไป
อันนี้ 50 บ่ครับ รวม
ซื้อไปนึ่งแล้วก็ตำแจ่วส้มๆ มานี่ โอ้ย คักแน่เลยครับ
เรียบร้อยเลย เห็ดรวม
บ่ได้นึ่งให้ ล้างให้ซื่อ
เขาล้างให้ บ่แม่นว่านึ่งให้
เชิญเลยครับ เราอันล้างให้เรียบร้อย
บ่แม่นว่านึ่งให้เรียบร้อยเลยเนาะ
ตลาดพรเพชรอาหารป่าพี่น้องครับ เห็ดอันนี้เห็ดอัน เห็ดนาแลบ่นี่แนวนี้เห็ดนาแล
แม่นเฮ็ดดินเฮ็ดดิน
เห็ดดิน
ดินเฮ็ดกอ
เห็ดดินเห็ดกอ
โอ้ก็ล่างให้
เห็ดร่วม
ร่วมเฮ็ด
เรียบร้อยคือกันร่วมมิตร
อันนี้ก็ล่างให้ซื่อๆบ่ทันได้เนื้อ
ล่างให้บ่แม่นหนึ่งให้เด้อล่างให้
แยกข่าว บักหอยโข่งเขาเจ้าคือว่ามันบ่มียามนี่
อืม
เราก็ไปหามาได้
นี่น้อยน้อยๆก็มีน้อยใหญ่มีเบิด
120อันนี้หน่วยน้อย
หอยหอม
หน่วยน้อย100 โข่งคือกันนี่เนาะ
แม่นค่ะ อันนี้เป็นใส่ร่วม
หอยหอมใส่ร่วมร่วมร่วม นี่ครับใส่แล้ว
คันเจ้าสิซื้อไปปล่อยน่ะจะเอาตัวน้อย
มันก็สิใหญ่ไว้อยู่บ่เหรอ
มันจะ เอาคันมันสิไข่ว่าคันเดียวนี่
เขาบ่ได้ให้อาหารมันได้มันก็สิธรรมดาไปเนาะ
มันก็สิกินข้าว
ปล่อยลงในหนองในหยังว่ามันบ่กินข้าวเลยเนาะครับมันบ่หอยเชอรี่เนาะ
หอยเชอรี่มันกินเขา
โอ้นั่น มันบ่ได้กินข้าวได้ตัวนี้
มันลงเองมัน
ว่ามันโดนไปมันก็สิปล่อยลงสามันก็สิออกแม่แพร่ลูกอยู่ที่เนาะ
ไอ้เก่งเราสิซื้อไปปล่อย
ตรงนี้มีหอนน้อยๆคันยามมันออกเนาะครับเนาะ
จะกัดเงียงเอา
อันหน่วยหน่อยก็มีมันใหญ่ไว้เถอะเด้
ใช่ไหม
มันใหญ่ไว้เด้เดือนสองเดือนขุนโตบุใหญ่
พอเกี่ยวเขามันก็สิใหญ่แล้ว
เกี่ยวเขามันก็สิหาบ่เห็นแล้วเขาง่าย
เออมันก็สิอยู่ในน้องสาเฮานั่นล่ะ
ห่านแม่ค่ะห่านน้องกี้
ครับ
สดอีหลีอะเหรอ เจ้าขายยังไงหอยหอมเจ้า140
โลนึงบ่ค่ะ
แซ่บๆเด้ เครื่องโลขายวะ
ขาย
เอาไอ้เครื่องโล ใครจะเอาไปเฮ็ดเจียวสมๆจังหน่อยหู้ยเขาทาได้เนี่ยเนาะ แม่นบ่รู้ล่ะ <laughs> บ่ค่อยได้กินมาได้เด้อบ่ได้กินโดนล่ะ
กำลังมา
แม่นบ่มันก็หาก็มีบ่
แม่นค่ะกำลังมา
โอ้พี่น้อง
มึงต่อเรา
เอาหยังล่ะบัดเอาต่อ
อันนี้เขาเอิ้นต่อหลุมบ่นี่
ต่อหลุมค่ะ
คันตัวใหญ่ๆนี่เอิ้นต่อหลุม
โอ้คือหอย
หอยเด้ข่อยคนมากินหอย
พี่เด้อมึงเนี่ย
กันนี่ละ
มันสดอีหลียังวะ
มันโหดมันโหอีหลีเด้อ
โลละ100 กว่า คักบ่
จักโลแล้วนี่โอ้ยเศร้ายกบ่ขึ้นแล้ว
ไปหายก
อย่าเด้อปวดหลังเด้อ
เอวสิหัก อย่าไปยกเด้
เออ
เด้อเลยครับ เนี่ยแล้วยังมีเห็ดเพาะขายอยู่ ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารครับเพิ่นก็จะเปิดทุกวันครับเปิดทุกวันก็จะมีศูนย์รวมอาหารป่าเลยหลากหลายมีเอาเป็นว่าช่วงใดมีอิหยังก็มีมาขายอันนั้นล่ะมีที่โปมก็มี ต่อก็มีแมงแข้งจังซี่นะพี่น้อง
แถมให้
อันนี้เขาเอิ้นสดิ้งบ่นี่
อันนี้จิโกงไทยค่ะซิมได้
จิโกง
จิโกง
โลใจอร่อยบ่ครับ
คัดใส่คือเก่าห่านนี่งามคือเก่า ปลาน้ำโขงปลาย่อน งามงาม จานละ100บ่แม่
จ้า
ก็งามอยู่ตัวล่ะ
งามแล้วเนาะ
งามแล้วเนาะเราวะ
เขาคือผู้ขายนี่
บ่ต้องถามว่าซ้ำใดซ้ำผู้ขายแล้ววะ <laughs> ซ้ำผู้ขายนี่ล่ะ
ผู้ขายนี่แหละพี่น้อง
เฮ็ดปวกหยังงามนี่แม่ปวกตาบบ่
อันนี้เฮ็ดปวกนั่นเฮ็ดปวกขาไก่
ปวกขาไก่ มันหลายเฮ็ดปวกจักแนวได้เนี่ยล่ะ
ปวกจานละร้อย
บ่เฮ็ดปวกมันสิดอกน้อย เอาก็มีชื่อตัวเนาะ
เฮ็ดปวก ขาไก่แล้ววะปวกจิกปวกตาบปวกหยังบุหลายปวก
แม่มันหลายปัว
พูด
ปวกน้ำฝน
บ้านเพอเวอร์อยู่มันหยังตั้ง
ผู้ใดก็ว่าอันคันเห็นเฮ็ดดอกกัน ดอกใหญ่ๆดอกเถาๆบานๆฝากเนี่ยเอาไปเฮ็ดเสื้อ
เดี๋ยวไปเฮ็ดเสื้อบ่ ว่าดีเด้เนาะแม่เนาะ
นั่นเด้ทางหน้าน่ะเฮ็ดไข่
โอ้อันนี้ก็ไปเฮ็ดเสื้อก็ได้อันนี้ไปเฮ็ดได้เบิด
เอามาปลูกได้เลย
แม่นแล้วมันเริ่มบานแล้ว
ปลูกแต่เฮ็ดละโงกบ่เจ้า
อืม นวดมกให้นวดได้เฮ็ด
อาหารอีสานบ้านเฮา นี่เราไปสอนมานี่มีหอดแมงละง่ำมีหอดอันนี้ แมงละง่ำก็มีหวกหน้านี่เนาะแม่เนาะมีละง่ำอยู่เนาะ
ของแท้แล้วที่บางทีแม่นละง่ำไตออกมาจากหมกเราล่ะของแท้ซ้ำไหน
อันนี้มกยังแม่นี่
คือกัน
กัน
มกหวกคือกัน
จักบาทนี่ครับแม่
50
ใส่ขี้ให้เรียบร้อย
50 บาท ในไลฟ์ได้ค่าใส่ขี้แล้ว
50 บาทถือว่าหลายอยู่
เราใส่ขี้แล้ว ช่วงนี้เฮ็ดอันนี้กำลังออกเฮ็ดกอเฮ็ดนั่งดินเฮ็ดปวกครับกำลังออกใหม่
จังเดี๋ยวผมอยู่ใส่
พอได้กินพอได้กิน
แบบเวลานั่ง
ตลาด พรเพชรมุกดาหาร กำลังถามแม่แล้วว่าบักเดือซื้อไปกินเมียงจักบาทผู้ละลืมถาม
ผลไม้ปลาเด้อจ้ะเด้อ10 บาท
ฮะ
ผลไม้ปลาจ้ะ10 บาทจ้ะ 10 บาท
เราบ่ได้ตั้งใจเอามาเราไปหาเฮ็ดเราพอเราก็เลยเอามานำ บักเดือ
พ่อก็เอามานำหมากเดือเคยกินบ่บ้านเจ้ามีบ
ซื้อไป กินเมียง เคย่กินแต่เด็กน้อยพุ่นละนี่บ่ค่อยได้กิน หวายถุงละ100ครับ อันนี้บ่แม่นบักเดืออันนี้บักแข้ง
ถ้าวันพิษอันนั้น
คล้ายๆกัน
มันก็ติดเอง
อุ้ย เป็นตลาดที่ใหญ่และก็สะอาดสะอ้านครับของกินของขายกันหลาย อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลหลายอย่างหลายแนว เห็ดผักหวาน ผักขา แกงใส่หน่อไม้แต่ว่าผักกะยานี่เอาไปกินกับ <laughs> เบิ่งหน่อไม้ใหญ่แล้ว โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง มานี่ก็คือนี่แหละตามที่เราเห็นครับ มีทุกอย่างทุกแนวมันจัดเป็นโซน ทุเรียนก็มีเด้อ เห็ดครับเห็ด เห็ดป่าเห็ดปลูก
สวยนะคะกินไหม
แล้วก็เลี้ยงสวยแท้ ซื้อเห็ดแถมผักหวานซื้อผักหวานแถมเห็ดคือเก่า
มาเลยค่ะ เอาว่า
มาเด้อ
จานบ่ ซอยโปรโมทแน่นี่
<laughs> ยังบ่มีแนวเห็ด
นี่ไงนี่สวยๆนะ
โอ้ยงามๆเลยครับ
จานมีส่วนลดด้วย10 บาท
คุณน่ะ เทิงรถเทิงแถม
แม่นค่ะ
เว้ยมื้อนี้คนหลายอยู่เด้อนี่
หลายคนก็ได้ซื้อของ
บ่
ค่ะ
เขาเจ้ากำลังมากำลังสิเข้ายังมื้อแลง
โอเคโอเค เข้าใจไหมค่ะ
ให้กำลังใจให้กำลังใจจักหน่อยเขาเจ้าก็มามื้อนี้วันหยุดครับยามค่ำๆมันก็สิมาหาซื้อกับข้าว แนวกินเสร็จแล้วโอ้ยหอมทุเรียนเด้ ปลานิ่นแดดเดียว โลละ260 บาท ซื้อไปทอด ได้ยัง
หอยหอม
หอยหอมหอมหอย อู้นี่คือหลายจังเลยเบิ่งน้ำพระเจ้า อาหารทะเลบ่เดี๋ยวค่อยไป
อุ้ยมันเหี่ยสนะมันสดหลาย
แม่ค้าบักหอยจะไตออกวะล่ะ เอาแต่มาสิไปป๊าดพี่โท ปวดโพ เต็มมายาสวดจุดพูน มาคือเก่าครับมายามใดก็เข้ามานี่แหละ หาเลาะเบิ่งแนวกิน 240ที่มีแต่แนวงามๆแท้ แม่ค้างามอยู่บ่แม่ค้า แม่ค้าก็งาม ตลาดนี้เพิ่นสิมีเรื่องของปลาแล้วก็มี อาหารทะเลครับ เท่าไหร่เธอ ในน้ำจิ้มเราบ่ จ้า เอาไปให้ผู้จ่ายตังค์อู้คือหนักแท้ เธอ ให้ถามซื้อไหมเนี่ย จำซื้อมาได้ผู้งามๆกว่าหมูนี่
ดอกไม้
เออน้องดอกเหมย ซื้อคือหมอลำมานะคือซื้อบ่ออกจะล่ำเป็นอยู่บ่ คือ <laughs> ว่าสิให้ล่ำไปฟังจังบาท น้องดอกเหมย ผู้ใดมาทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้ครับมีทุกอย่างขายซุมื้อ ฮอดประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มพุ่นละแม่นบ่
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งโอ้มา3 ทุ่มบ่พอแล้วตัวนี้มาเก็บของซอย <laughs> ท้องดอกเมย บ้านนี้เพิ่นกินหยังเนาะบ้านนี้กินกุ้ง วันนี้เขาได้หอยหอมได้โอ้หลายแนวอยู่ครับ
ว่ากินหอยสด
ฮะ เรามากินหอยสดบ่ <laughs> อันนี้มากินหอยสดเหรอโอ้ย
ต้องลวกก่อนบ่ ตัวเป็นแนวใหม่บ่
มันสิเยื่องหอย หากันบ่พอมาเบิ่งอาหารป่าอาหารพื้นบ้านกันมาซื้ออาหารทะเลพร้อมเบิดแม่ค่ะเบิ่งหยังเนาะเบิ่งผู้บ่าวบ่ <laughs> ดอกไม้ เอ้ยอยากเสือแล้วเสือคือหมอลำ ไปเมื่อไรพี่น้อง นี่แหละตลาดนี้เพิ่นก็สิมีซุมื้อครับเปิดซุมื้อ เช้าถึง ประมาณทุ่มหนึ่ง
วัดแม่อยู่ทางวัดนี่ไผอยู่วัด
กับข้าวแนวกิน ปลาน้ำโขงก็มี คั่วให้พร้อมทั้งนี้ปลานิล แม่น นี่ไง เป็นเหมือนปลามันอย่างเงี้ยเห็นบอกให้เป็นจิ้มจุ่มนี่ก็ได้ ข้าวเขาสำเร็จก็มี เลาะไปทุกซอย บ่หวาดบ่ไหวครับแนวกินหลายหลาย อาหารสำเร็จก็มี มะม่วงน้ำปลาหวาน บู กินอะไรดี กินไหมขนมครก ยกถาด
ค่ะละ60ค่ะยังร้อนๆอยู่นะคะ
เอาที่ละ เอาถาดหนึ่งครับ เอาคือบ่เห็นจักเทื่อ เขาก็มาบอกไหมครับ แสดงว่าผมหลงซอยได้ยังไปยังมามันหลายซอยหลาย อันนี้เขาเอื้นซอยอย่างน้อนี่ ซอย3เห็นในเพิ่นเวลาเพิ่นไปลงในเพจเพิ่นนะเพิ่นจะบอกเป็นซอยนั่นซอยนี่นะ อู้น่ากินเนี่ยครับ ซื้อมาฝากเด็กหน่อยเนาะ
ไอ้ถือเอาเงินจ่ายเพิ่นละ ค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาถาดบางไง ออกทางคุณเฮา อื้อหือ เต็มไม้เต็มมือแล้ว ใครอยากได้อาหารแบบเป็นอาหารสำเร็จกันหลายครับเนี่ย สุดยอดเลยรักมานี่น้อง